สวัสดีค่ะ ประเภทวงดนตรีไทย จัดทำโดยนางสาวสมัญญา วิชำนาญ เสนอ คุณครูนพรุต เกตแก้ว ความหมายของวงดนตรีไทย วงดนตรีไทยหมายถึง การรวมตัวของเครื่องดนตรีไทยชนิดต่างๆ เพื่อบรรเลงเพลงไทยแบบดั้งเดิมหรือประยุกต์ จุดเด่นนะคะ สื่อถึงวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของคนไทย ใช้ในงานพิธีทางศาสนาและประเพณี ประเภทของวงดนตรีไทย วงปี่พาทย์ใช้เครื่องดนตรีประเภทตีและเป่า ตัวอย่างเครื่องดนตรี ระนาดเอก ปี่ใน ฆ้องวง รายละเอียด วงปี่พาทย์แบ่งเป็นหลายประเภท เช่น วงปี่พาทย์นางหงส์ ปี่พาทย์เครื่องห้า การใช้งาน ใช้ในงานศพ งานบวช และพิธีกรรมต่างๆ วงเครื่องสาย ใช้เครื่องดนตรีประเภทสายและตี ตัวอย่างเครื่องดนตรี ซอด้วง ซออู้ จะเข้ รายละเอียด วงเครื่องสายเล็ก เหมาะสำหรับงานเล็ก วงเครื่องสายผสม ใช้สำหรับงานรื่นเริง การใช้งาน ใช้ในงานแต่งงานและงานสังสรรค์ วงมโหรี ผสมผสานระหว่างเครื่องสายและเครื่องเป่า นิยมใช้ในงานมงคล รายละเอียด วงมโหรีประกอบด้วยเครื่องสายและเครื่องตี การใช้งาน ใช้ในงานพิธีมงคล เช่น งานแต่งงาน วงปี่พาทย์เครื่องห้า องค์ประกอบเครื่องดนตรีหลัก ระนาดเอก ฆ้องวง ปี่ใน กลองสองหน้า และฉิ่งค่ะ การใช้งานนะคะ ใช้บรรเลงในงานทั่วไป เช่น งานมงคล หรืองานพิธีทางศาสนา เป็นวงปี่พาทย์ที่มีขนาดเล็กที่สุด วงปี่พาทย์เครื่องคู่ องค์ประกอบของเครื่องดนตรีหลัก ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงเล็ก ฆ้องวงใหญ่ ปี่ใน กลองสองหน้า และฉิ่งค่ะ การใช้งานนะคะ ใช้บรรเลงในงานที่ต้องการเสียงดนตรีที่หลากหลายมากขึ้น และนิยมใช้ในงานที่มีความเป็นทางการมากกว่าวงเครื่องห้าค่ะ วงปี่พาทย์เครื่องใหญ่นะคะ องค์ประกอบของเครื่องดนตรีหลัก ระนาดเอก ระนาดทุ้ม ฆ้องวงเล็ก ฆ้องวงใหญ่ ปี่ใน กลองสองหน้า และฉิ่งค่ะ เพิ่มเติมนะคะ โหม่ง ตะโพน ฉาบใหญ่ ฉาบเล็ก การใช้งานนะคะ ใช้ในงานพิธีที่เป็นทางการหรือพิธีใหญ่ และให้เสียงดนตรีที่หนักแน่นและทรงพลังค่ะ จบการนำเสนอค่ะ ขอบคุณค่ะ